สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับวันนี้เป็นเรื่องของการซื้อขาย ไอ ดี ครับผม การซื้อขาย ไอ ดี เนี่ย ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามนะครับจะซื้อขายกันเองผ่านคนกลางผ่านคนที่น่าเชื่อถือทุกหนทางครับไม่มีวันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณหวังให้มันปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ครับผมเพราะอะไรที่ผ่านมือคนอื่นมาแล้วเนี่ยมันไม่สะอาดมันไม่คลีนมันไม่เนียนเหมือนเราเล่นคนเดียวครับผมเล่นคนเดียวอาจโดนแฮ็กเลยจริงป่ะแล้วนี่คือการซื้อขายผ่านมือของคนอื่นซึ่งไม่รู้ว่า ไอ ดี เนี้ยผ่านใครมาแล้วบ้าง เราเป็นมือสองหรือเปล่าหรือเป็นมือสาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็ไม่รู้ ดังนั้นครับการซื้อขาย ไอ ดี ที่ผ่านมือคนอื่นมาก่อนมีคนรู้ ไอ ดี password มากกว่าหนึ่งคนไม่ปลอดภัยอย่างที่สุดครับผมคือ อาจจะปลอดภัยก็ได้ผมอาจจะมองโลกในแง่ร้ายไปแต่ที่แน่ๆครับมันไม่มีวันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอ่ะ ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าผมเห็นดราม่าในกลุ่มซื้อขาย คือผมก็ไม่ได้อยู่กลุ่มนี้หรอกเพราะว่าผมเล่น ไอ ดี เดียว อยู่กับเซียงหลิงมาตลอดรอเจซินยอร่าที่ผมชอบพูดเป็นประจำแต่คราวนี้เนี่ยดราม่ามันมันรุนแรงมากเลยอะจนแบบผมเห็นแชร์กันมาแบบเต็มเลยในเฟซผมอะก็เลยแบบอะไรกันไปไปตรวจสอบดูครับพบว่า โดยส่วนใหญ่ครับดราม่าของกลุ่มซื้อขายคือ ซื้อ ไอ ดี มาแล้ว ไอ ดี โดน refund ครับผมโดน refund คืออะไร refund คือสมมติว่า ไอ ดี เนี้ยคุณเติมเงินไป หมื่นหนึ่ง ก่อนหน้าที่จะมาขายมีคนไอ้เจ้าของ ไอ ดี เก่าอ่ะเติมไปหมื่นหนึ่งก่อนจะมาขายพอขาย ไอ ดี เสร็จปุ๊บทิ้งไว้สัก สองสาม เดือน เอาไงดีวะ refund เลยแล้วกันอยากได้เงิน พอไอ้เจ้าของ ไอ ดี เดิมครับ refund เงิน ออกจากระบบ มิโฮโยก็จะบอกว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมัน เอาเงินค่าเพชรไปดังนั้นหักเพชรมันเท่ากับที่มัน refund ครับผมเราจะเลยจะได้เห็นว่ามีบาง ไอ ดี เนี่ยเพชรติดลบ Primogem ติดลบ แก้ยังไงก็คือต้องเติมตังค์จนกว่าจำนวนเพชรในนั้นครับจะกลายเป็นบวก เช่น หายไปสักหมื่นเพชรเงี้ยเออติดลบหมื่นเพชรก็ต้องเติมสัก สามสี่ พันให้มันกลับมาเป็นศูนย์ เพื่อเล่นต่อไปได้อย่างสบายใจครับผมนี่คือข้อเสียของการซื้อ ไอ ดี มานะฮะอาจจะโดน refund ได้อ้าวแล้ว refund อย่างนี้ก็โกงดิ ก็โกงถูกมันก็คือการโกงรูปแบบหนึ่ง แล้วแก้ไม่ได้เหรอไม่ได้ครับผมคือต้องบอกกันว่า ไอ ดี ที่ซื้อขายกันเนี่ยบางครั้งครับมันไม่ได้เป็นการซื้อขายระหว่างผู้ซื้อผู้ขายอาจจะมีพ่อค้าคนกลางมาเก็บเกี่ยวมาเช่น ไอ ดี หนึ่งมีกวานอี ซี สอง เออ ได้มาราคาถูก เอามาขายในตลาดปั๊มราคาขึ้นมาอีกสักพันหนึ่งเงี้ยเอากำไรพอเราซื้อปุ๊บโอ้สุดยอดกวานอี ซี สองราคาเท่านี้เอง ไม่กี่พันด้วยจัดมา ก็ซื้อมาซื้อมาเสร็จเล่นเพลินๆนะผมโอ้โอเคเอ้ยอยากทำ ซี สี่ ว่ะเติมเงินสักหน่อยแล้วกันวะทำเป็น ซี สี่ เสร็จปุ๊บ เล่นไปเพลินๆเลย อีก สองสาม วันปรากฏเจ้าของ ไอ ดี เดิมครับ refund เงินเพชรติดลบปั้งอ้าว ไอ ดี เพชรติดลบ ปกติเพชรในเกมมันเก็บยากอยู่แล้วติดลบนี่คือเรียกว่า กัดฟันรอจนเป็นบวกอะถ้าเกิดจะเล่นสายฟรีอะซึ่งมันเป็นเป็นไปได้ยาก ต้องเติมเงินเพื่อให้เอาเพชรขึ้นมาทำยังไงอะก็ต้องติดต่อพ่อค้าที่ขายมาบอกว่าเฮ้ย เนี่ยไอดีที่คุณขายผมอะเพชรผมติดลบนะ โกงหรือเปล่าเนี่ย เจ้าของ ไอดี คนใหม่ก็บ่นกับพ่อค้าอย่างนี้พ่อค้าบอกว่าเฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะทำไมอะก็ไอดีนี้รับมา ก็ต้องไปติดต่อพ่อค้าหรือเจ้าของไอดีเก่าว่าเฮ้ย ทำไมเพชรติดลบคุณทำอะไรลงไป ผมซื้อคุณมานะ แต่โดยส่วนใหญ่ครับเราติดต่อไม่ค่อยได้ เพราะว่า ขายไปแล้วอะ มันจบสิ้นการซื้อขายแล้วคุณตรวจสอบแล้วโอเคแล้วเขาขายไปแล้วอะเขาจะมาแคร์อะไรคุณนะ เครดิตเสียเหรอแล้วไงอะ ผมขายไอดีคุณ คุณด่าผมยังไงก็ตาม ผมก็ขายไปแล้วอะเออมีไอดีเดียวอะ เห็นป่ะมันเป็นอย่างนี้ คือไอ้คำว่าเครดิตเนี่ยจริงมันก็มีผลกับการซื้อขายออนไลน์บ้าง แต่กับการซื้อขายแบบ ไอ ดี เกมนะครับ มันเป็นธุรกิจสีเทา ก็ค่อนไปทางดำเลยวะพูดง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะโดนโกงจากการซื้อขาย ไอ ดี ยังไงก็ตามนะครับ กี่บาท กี่หมื่น กี่แสนก็ตามนะเขา refund เท่าไหร่ก็ตามนะ มิโฮโยะจะไม่แคร์คุณเลย เขาจะไม่ช่วยคุณในเรื่องพวกนี้ครับ เพราะเขาถือว่า ไอ ดี password เนี่ย มันเป็นสินค้า มันเป็นการให้บริการส่วนบุคคล การที่คุณซื้อจากบุคคลอื่นเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับเขา คุณคุยกันในตลาดอื่นเอง ไม่ใช่ตลาดมิโฮโยะ ถ้าเกิดคุณใช้ ไอ ดี คนเดียวเล่นคนเดียวแล้วเพชรติดลบเนี่ย อันนี้คุณแจ้งมิโฮโยได้ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อมาจากคนอื่น หรือว่าเอา ไอ ดี คนอื่นมาเล่นแล้วเพชรติดลบเนี่ยครับ คุณต้องหาต้นตอว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของ ไอ ดี คนแรกเนี่ย มันทำอะไรอะไรลงไป มัน refund หรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วบางทีก็ตามไม่เจอครับผม ทำไมอ่ะ ก็บางคนบอกว่านี่ ไอ ดี ผมเองเล่นเอง เอามาขาย ปรากฏพอสืบไปสืบมา เอ้า ซื้อ ไอ ดี ต่างประเทศมา แล้วเอามาขายต่อ อย่างนี้เป็นต้นครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ ผมรู้สึกว่าการซื้อขาย ไอ ดี เนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ มันก็มีเคสที่มันปลอดภัยแล้วก็ clean อ่ะเราเข้าใจอยู่ แต่เคสที่มันไม่ clean ไม่ปลอดภัยก็มี ไม่งั้นไม่มีดราม่าในกลุ่มหรอกเฮ้ยทำไมผมซื้อมาแล้วมันโดน refund เงินไปเพชรผมหายไป มันเป็นอย่างนั้นครับผม อีกอย่างคือบางครั้งเนี่ย เราอะครับ ซื้อ ไอ ดี มา ไอ้เจ้าของ ไอ ดี คนก่อนเนี่ย สมมติเป็นคนดีนะ รัศมีออกหัว วิ่ง ผมเป็นคนดี ผม เป็น ไอ ดี บริสุทธิ์สะอาด แต่ใช้บริการร้านเติมเงิน อ่ะ เออ นี้เรื่องการเติมเงินช่องทางพิเศษที่มันถูกๆเนี่ย ผมจะไม่พูดในวันนี้นะ ไว้พูดกันวันหลังว่ามันมีความเสี่ยงยังไง เอาเป็นว่าไอ้คนเนี้ยใช้บริการร้านเติมเงินมา ปรากฏว่าไอ้ร้านเติมเงินที่เขาไปเติมมันน่ะ ดันทำเรื่องอะไรไม่รู้ refund เงิน ไอ้นี้นี้ก็เลยโดนเงินติดลบ พอเงินโดนติดลบเสร็จปุ๊บ ลูกค้าที่ซื้อ ไอ ดี ต่อไปก็ติดลบเช่นกัน พอจะมาทวงถามความรับผิดชอบ มันก็ทวงไม่ได้เพราะว่าไอเนี่ยไม่ได้ทำอะไร แล้วไอ้นี่รู้ว่าอ่ะอาจจะเป็นเพราะร้านเติมเงินมั้งพอไปทวงร้านเติมเงินปุ๊บเขาบอกเขาก็เปล่า มันไม่มีหลักฐานว่าเขาทำอะไรอ่ะเออ แม้ว่าจะระแคะระคายก็ตาม แต่หลักฐานก็ไม่มี ต่อให้หลักฐานมีแล้วทำอะไรได้ มันเป็นการซื้อขาย ไอ ดี ซึ่งผิดกฎของมิโฮโยอยู่แล้ว เกมออนไลน์เกมที่มันให้บริการทุกอย่างครับ ซื้อขาย ไอ ดี ยังไงก็ผิดกฎ เขาไม่ช่วยนะ บอกเลย คุณจะเติมไปกี่แสน แต่ถ้าเกิด ไอ ดี คุณซื้อมาแล้วเขาทำเพชรติดลบขึ้นมาเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับสภาพแล้วเล่นไปตามนั้น หรือไม่ก็เลิกเล่นไป มันเป็นอย่างนั้นครับ คุณทำอะไรไม่ได้ เพราะมันผิดกฎตั้งแต่แรกแล้วอะผิดตั้งแต่คุณเริ่มจะซื้อขาย ไอ ดี แล้วครับ แล้วในมุมมองของผู้ซื้อล่ะ โดนขนาดนี้แล้วเนี่ย คนกลางช่วยได้ไหม คำตอบคือธุรกิจหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยก็คือการเก็บค่าคนกลาง ซึ่งก็ดีเนาะอยากทำบ้างแต่อย่าเลย เดี๋ยวซวย คือคนกลางคืออะไร เช่น เอ่อนาย A จะขาย ไอ ดี นาย B จะซื้อ ไอ ดี ทั้งสองคนนี้ไม่ไว้ใจกัน หาคนกลางคนหนึ่งที่ไว้ใจได้บอกว่า เฮ้ย A เอา ไอ ดี มาฝากเราไว้ B เอาเงินมาฝากเราไว้ ถ้าเกิดทุกอย่างครบหมด เราจะส่งของพวกเนี้ยตะต่อให้พวกนายสองคนเอง นาย A เอา ไอ ดี มาฝากไว้ พอนาย B เอาตังค์ให้คนกลาง คนกลางเอาตังค์ให้นาย A ใน แล้วก็คนกลางเอา ไอ ดี ใน A ให้ใน B สลับกันยื่นหมูยื่นแมว โดยมีคนกลางคอยเช็คความเรียบร้อยให้ ฟังดูดี happy ไม่โดนโกง เพราะว่าถ้าเกิดเราโอนเงินก่อนอาจจะโดนโกงไม่ให้ ไอ ดี หรือถ้าเกิดให้ ไอ ดี ก่อนเขาไม่โอนเงินก็ซวยอีก มีคนกลางก็ happy ดูไงก็ปลอดภัยกว่า ดังนั้นครับธุรกิจเป็นคนกลางจึงเฟื่องฟูใน Facebook ยุคนี้ หลายกลุ่มซื้อขายคือเก็บค่าคนกลาง ซึ่งเราไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือผิดนะ คุณก็มีสิทธิ์ทำธุรกิจได้ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจกัน แต่คราวนี้เนี่ย คนกลางก็ไม่มีทางรู้ครับว่าไอ ไอ ดี ที่ได้มาเนี่ย มันไปทำอะไรมาก่อนถูกปะคือเออ ไอ ดี ผมสะอาดครับ คนกลางบอกเออสะอาดแล้วกันเนาะ เครดิตของคนกลางเป็นตัวที่ทำให้คนซื้อเนี่ยยอมเชื่อใจจ่ายเงินให้ และจ่ายค่าดำเนินการให้ แต่พอ ไอ ดี มีปัญหาปุ๊บ ผมไม่รู้ ก็ผมดูมันก็ clean นี่นี่ ไอ ดี password คุณก็ได้แล้วนี่คุณก็ไปเคลียร์เองสิ คนกลางทำอะไรได้ถามจริงสมมติว่า ไอ ดี เนี่ย มันมีปัญหาโดน refund เพชรไป ห้าหมื่นบาท แล้วเราบอกคนกลางว่า เฮ้ยผม ไอ ดี ผมมีปัญหา คุณคืนเงินผมมาสิ คนกลางเก็บค่าคนกลางเนี่ย กี่เคสถึงจะพอคืนเงินห้าหมื่นบาทคุณ เขาไม่คืนหรอก มันไม่ใช่ความผิดเขา แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของคุณไม่ได้ไปซื้อจากคนกลาง ให้คนกลางมาเป็นตัวกลาง แต่มันคือคนที่ขายครับ ตั้งใจ refund เพื่อโกงคุณ หรือคนที่ขายอาจจะไม่ได้ตั้งใจโกงคุณ แต่ไอคนต้นทางที่แบบเขาไปเติมเงินแบบร้านเติมเงินถูกมา มันโกง พอมันโกงพวก ไอ ดี เขาก็เลยซวยไปด้วย ไอ ดี เขาซวยไปด้วย คนกลางซวยไปด้วย พอคนกลางซวยไปด้วยเนี่ย คนซื้อก็ซวยไปด้วยครับผม ดังนั้นเนี่ย ซื้อขาย ไอ ดี ไม่มีวันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะผม มันต้องมีความเสี่ยงอยู่บ้างแหละ สุดท้ายมุมมองคนขายบ้าง คนขายมีสิทธิ์ซวยไหม มี เช่น คุณเป็นคนขายที่สุจริตเลยนะ ขายไอดีก็ผิดกฎเรียกสุจริตได้บอกว่ามันรู้สึกยังไงไม่รู้เอาเป็นว่าสมมติว่าทำอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาแล้วกันผมขายของตรงไปตรงมาไม่ว่าผมจะทำอะไรที่มันมันมินเมกฎเทาๆหน่อยๆเออแล้วพอขายเสร็จปุ๊บลูกค้าแบบ เอาไงดีวะไอ้นี่แม่ง ร้านดีนี่ว่ะ เครดิตดีออกงี้แล้วกันลูกค้าเติมตังค์เว้ยอยากได้กวนอี ซี หนึ่ง ซี สอง เติมไปหมื่นหนึ่งเปิดไม่ได้ทำไงดี แย่แล้ว มันไม่ได้เรื่องละอยากได้แต่ไม่ได้ refund เงินลูกค้า refund ใน ไอ ดี ตัวเองเว้ยปรากฏพอ refund เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเพชรติดลบ เพชรติดลบปุ๊บก็ไปประจานในกลุ่มเนี่ยผมซื้อจากร้านนี้เนี่ยเพชรผมติดลบคุณทำอะไรมา คนขายก็แบบ กูก็เปล่านะ ทำไมเพชรเองติดลบได้วะ จะไปไล่บี้เจ้าของ ไอ ดี เดิมนู่นเลยก็หาไม่เจอเพราะซื้อมาจากต่างประเทศ แล้วหลักฐานที่บอกว่าไม่ได้ทำก็ไม่มีไอคนทำไอคนซื้อที่โกงก็เมคอยู่แล้วว่าตัวเองไม่ได้โกงอ้าวคนขายซวยอีกเห็นป่ะด้วยความที่มันเป็นอะไรเทาๆเนี่ยคนซื้อก็โกงได้คนขายก็โกงได้คนขายคนซื้อไม่ได้โกงคนกลางโกงได้บางทีเอาคนกลางปลอมมาเปลี่ยนเนียนๆว่าเป็นคนกลางแล้วบอกว่าเออผมเป็นผมเป็นคนกลางนะจริงๆคือคนขายแล้วเอาคนกลางปลอมมานู่นนั่นนี่วิธีโกงมันมีเป็นร้อยแปดนะผม แล้วถ้าให้บอกว่ามันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอไม่มีทาง คุณซื้อ ไอ ดี รับความเสี่ยงเอาเองคุณขาย ไอ ดี ก็ต้องระวังเรื่องชื่อเสียงเองด้วยเพราะว่าคนซื้อก็มีสิทธิ์โกงคุณได้ดังนั้นครับ ผมไม่สนับสนุนไม่สนับสนุนเลยเรื่องการซื้อขาย ไอ ดี เออแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อก็รับความเสี่ยงเอาคุณอยากจะหากำไรจากการซื้อขายก็ ต้องเทาๆหน่อยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ธุรกิจเทาๆมันก็มีเยอะนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งแล้วแต่คุณแล้วกันอะแต่ผมขอสรุปปิดท้ายคลิปนี้ว่ามันไม่มีวันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะบ้านติดกัน แล้วบ้านคุณอ่ะมีก็อดซิลล่าอยู่ไปยืนคุมบ้านมันไว้ว่าถ้าโกงเมื่อไหร่ยิงแสงใส่มันเลยลูกอย่างนั้นนะครับไม่โดนโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไว้ถ้าเกิดใครอยากคุยอะไรในช่องคอมเมนต์หรือโดนโกงมาอยากประจานอะไรก็ เบาๆหน่อยนะช่องคอมเมนต์เราไม่ใช่มูลนิธิช่วยเหลือผู้โดนโกงนะโอเคป่ะตามนั้นสำหรับวันนี้ครับ ไปแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบาย